สวัสดีค่ะเจสสิก้านพไทยสงฆ์นะคะ ขณะนี้ศึกษาอยู่ปี สาม ที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ นอกจากนี้นะคะก็เป็นครูสอนเชลโลและเป็น Student Intern ในวง Thailand Philharmonic Orchestra ค่ะ Cremona นะคะ เป็นแบรนด์ที่อยู่ภายใต้การดูแลของ Saga Music ค่ะ ซึ่ง Saga Music นะคะ เป็นผู้ผลิตเครื่องดนตรีกลุ่มเครื่องสายมายาวนานมากกว่า ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ Saga Music เป็นบริษัทสัญชาติอเมริกา แต่มีฐานการผลิตอยู่ที่ประเทศจีน ซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าอุตสาหกรรมการผลิตของประเทศจีน ถือว่ามีคุณภาพที่ดีมากๆแล้วค่ะ เพราะงั้นไม่รอช้าค่ะ เรามาดูสเปคของ SC หนึ่งร้อย กันดีกว่าค่ะ ส่วนแรกนะคะ top เป็น solid spruce ค่ะ แล้ว back and side เป็น solid maple ค่ะ ไม้ที่ใช้นะคะ ผ่านการบ่มมาแล้ว สามถึงห้า ปีค่ะ ซึ่งโบนะคะทำมาจากไม้ Brazil wood และหางม้าก็ทำมาจากหางม้าแท้ๆค่ะ ซึ่ง bridge นะคะ เป็นไม้ spruce ที่ผ่านการบ่มมาแล้วมากกว่า ห้า ปีค่ะ มาที่ fingerboard นะคะทำมาจาก Santos Rosewood ที่ผ่านการย้อมให้สีเข้มขึ้นค่ะ ส่วนการทำ finish นะคะ เขาจะเคลือบด้วย lacquer สีน้ำตาลอุ่นๆ ซึ่งส่วนตัวนะคะ รู้สึกว่าทำให้เชลโลตัวนี้ดูแพงขึ้นมากๆเลยค่ะ มาที่ส่วนของ neck นะคะทำมาจาก solid maple และ finish ด้วย oil ค่ะ และ nut saddle กับ tuning pegs ก็ทำมาจาก Santos Rosewood เหมือนกันค่ะ การทำ perfing นะคะ เป็นแบบฝัง ซึ่งสำหรับเชลโลรุ่น SC หนึ่งร้อย นะคะ มีไซส์ให้เลือกหลากหลาย Tailpiece นะคะ เป็นวัสดุคอมโพสิต น้ำหนักเบา จูนง่ายมาก ๆ เลยค่ะ ที่พิเศษสุด ๆ นะคะ ก็เป็นสายที่ทาง Factory ให้มาค่ะ สายรุ่นนี้นะคะจะเป็น D'Addario Prelude ค่ะ อีก สอง อย่างที่เขาให้มาด้วยก็คือ Soft Case กับยางสนค่ะ ซึ่งเชลโลตัวนี้นะคะ ก็ถูกผลิตมาเพื่อตอบโจทย์ผู้เริ่มต้นที่อยากได้เชลโลดีๆ แต่ดูแลไม่ยากและใช้งานง่าย Cremona SC หนึ่งร้อย ก็เลยมีหลายไซส์ให้เลือกค่ะ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียง SC หนึ่งร้อย กันดีกว่าค่ะ ส่วนตัวนะคะรู้สึกว่าเชลโลตัวนี้มีเสียงที่พุ่งและเสียงที่ bright นอกจากนั้นรู้สึกว่าเชลโลตัวนี้เล่นง่ายมากเลยค่ะ การคุมงานประกอบตลอดจนการคัดสรรไม้ที่ผ่านการบ่ม จึงทำให้ได้เชลโลที่ touching และเสียงอยู่ในมาตรฐานที่ดีมากๆแบบนี้ อีกอย่างต้องยกความดีความชอบให้กับสาย D'Addario ที่เขาให้มาด้วย เพราะ D'Addario ก็เป็นผู้ผลิตสายสำหรับเครื่องดนตรีชั้นนำจากอเมริกาที่มีชื่อเสียงและคุณภาพมากๆอยู่แล้ว โดยรวมแล้วเชลโลตัวนี้ถือว่าเยี่ยมมากๆค่ะ เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้เริ่มต้นที่เจสสิก้าแนะนำค่ะ เพราะด้วยราคาและคุณภาพนี้ ถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับการเริ่มต้น เครื่องดนตรีที่อยู่ในมาตรฐานที่ดี มันจะช่วยให้การฝึกฝนของเรา มีพัฒนาการที่ดีกว่าจริงๆ เพราะมันจะช่วยให้เราจดจำ touching ที่ถูกต้อง และเสียงที่ถูกต้องเอาไว้ได้นั่นเองค่ะ และถ้าใครสนใจนะคะ เจสสิก้าก็ขอแนะนำให้เข้ามาลองสัมผัสลองเล่น Cremona SC-100 ที่ร้าน Peterson Sukhumvit 26 ดูก่อนได้เลยค่ะ และถ้ารู้สึกว่าโดนใจใช่เลย ก็สามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ ทาง Facebook Peterson Violin Gallery Website Peterson Sukhumvit 26 และ Line at peterson วันนี้เจสสิก้าขอลาไปก่อนแล้วค่ะ